สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดาวพุธที่โคจรพักองศานะคะ การที่เขาโคจรพักองศาเนี่ยก็เป็นการโคจรแบบวิปริตนะคะสำหรับดวงดาวที่มีการโคจรถอยหลังจาก แบบการเดินปกตินี่ก็คือต้องเดินหน้านะคะต้องเดินหน้าแต่นี่เขาเดินถอยหลังแล้วก็จะถอยหลังย้ายราศีด้วยนะคะในวันที่16มีนาคม การโคจรพักองศาของเขาเนี่ยเขาก็เริ่มพักองศาตั้งแต่วันที่10มีนาคม แล้วก็ถอยมาเรื่อยๆนะคะจนถึงวันที่28มีนาคมถึงจะหยุดในการโคจรพักองศานั่นเองทีนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าการพักองศาเนี่ย มันจะสัมพันธ์กับอะไร ก็อยากจะเตือนว่าดาวพุธเนี่ยนะคะเขาเป็นดาวแห่งการสื่อสารเป็นดาวแห่งคำพูดคำจาเป็นดาวแห่งการเขาเรียกว่าการเดินทางด้วยนะคะรวมทั้งเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงเครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นอุปกรณ์สื่อสารทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเขาโคจรวิปริตสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะมีการรวนนะคะเช่นโทรศัพท์ก็อาจจะเสียโทรศัพท์อาจจะหายหรือของหายได้ด้วยนะคะรวมทั้งการนัดหมายการติดต่ออะไรที่เป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะไปแล้วนะจะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแบบมีหลักการมีการเขาเรียกว่ามีการกะเกณฑ์อย่างแน่นอนแล้วแต่ก็ผิดคาดนะคะผิดคาดก็คืออาจจะมีการคาดเคลื่อนอาจจะมีการเลื่อนอาจจะมีการยกเลิกยุติอย่างเงี้ยได้นะคะ ซึ่ง การที่เขาโคจรพระองศานี้จะส่งผลในลักษณะนี้นะคะแล้วการเดินทางก็เช่นเดียวกันการเดินทางก็จะมีความติดขัด มีอุปสรรคทำให้จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ช้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าทำให้ไม่ได้ ไปอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันมีการ ติดขัดนั่นเองนะคะมีการ เขาเรียกว่าดึงมีการ ทำให้จะต้อง หยุดหรือว่ามีอุปสรรคเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ก็จะเป็นไปได้ รวมทั้งบางทีเนี่ยนะคะก็จะเกิดปัญหาในการเข้าใจ ผิดได้นะคะสิ่งที่เขาสื่อสารมาเราเข้าใจอย่างหนึ่งแต่เขาเข้าใจอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยก็ทำให้สูญเสียผลประโยชน์ได้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงจุดเนี้ยเราต้องระวังให้มากทีนี้ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมษ ราศีพฤษและก็ราศีเมถุน3ราศีนะคะเรามาวิเคราะห์กันเฉพาะดาวพุธดวงเดียวเนี่ยนะคะที่เขาโคจรพักองศาเนี่ยจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นที่คนลัคนาราศีเมษนะคะคนลัคนาราศีเมษเนี่ย พอดาวพุธพักองศาดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะเป็นดาวเจ้าเรือนปัญหาด้วยอริ โคจรอยู่ในเรือนวินาศนะคะแล้วโคจรถอยหลังพักองศาจะเข้าเรือนลาภะ สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ติดขัด ขัดข้องของคุณก็คือการเดินทางการติดต่อการสื่อสารทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะมันมีปัญหามีอุปสรรคมีความไม่คล่องตัว แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ มันก็ จะโคจรเข้าสู่เรือนลาภะมันจะต้องมีการ มีปัญหาก่อนนะคะปัญหาเนี่ยอย่างเงี้ยการติดต่อการพูดคุยการ เจรจาอะไรมันอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันอาจจะ มีความผิดพลาดการนัดหมายอาจจะมีการเลื่อนนะคะแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะพอมันเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยมันก็จะส่งผลส่งอิทธิพลว่า พอมีการแก้ไขมีปัญหาเกิดขึ้นเราก็แก้ไขแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้และก็จะส่งผลดีในที่สุด ได้นะคะแต่ก็ไม่ได้ว่าเต็มร้อยเพราะว่าณปัจจุบันดาวราหูก็ยังอยู่ในเรือนวินาศแล้วเขาเข้าสู่เรือนราหูอยู่เนี่ยนะคะมันก็ยังไม่ได้ว่าส่งผลดี 100% สำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีพฤษจะเป็นอย่างไร ลัคนาราศีพฤษนี้ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเงินทองเลยเงินทองที่เราคาดหวังคาดหมายว่าเราจะได้รับ เราติดต่อเกี่ยวพันกับเรื่องการเงินการทองมันก็จะมีความติดขัดมีปัญหามีความไม่ราบรื่นให้เรากลับไปทบทวนไปแก้ไข คือ มันจะต้องกลับไปติดต่อหาผู้ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย จนกว่า คุณจะเห็นว่ามันมีความถูกต้องแบบแน่นอน 100% แล้วมันก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้เราจะต้องมาแก้ไขเยอะหน่อยนะคะมันก็เป็นงานของเราเพราะมันจะโคจรย้อนกลับเข้ามาที่เรือนการงานเห็นไหมคะ ทำให้คุณจะต้อง แก้ไขเยอะเสร็จแล้วถึงจะส่งผลดีให้กับคุณนะคะถ้างั้นมันก็ไม่ประสบความสำเร็จสำหรับคนลัคนาราศีพฤษเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรเกิดขึ้นโดยเฉพาะสัมพันธ์กับเรื่องการเงินการทองเนี่ย สัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณเนี่ย คุณต้องรีบไปแก้ไข และหรือไม่คุณก็อาจจะไปได้ทำงานกับคนเก่าๆคนเดิมๆเนี่ยเขาย้อนกลับมาเนี่ยที่เราจะต้องมาทำงานร่วมกับเขาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับงานกับเขาเนี่ยนะคะแล้วถึง จะคลี่คลายอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่คือลัคนาราศีพฤษ ต่อไปนะคะลัคนาราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยตัวเราเองเนี่ยนะคะโคจรวิปริตตัวเราเองเนี่ยเวลาคิดเวลา จะทำอะไรบางทีเนี่ยการตัดสินใจต้องระวังมันอาจจะเกิดผลผิดพลาดเกิดความผิดพลาดเกิดความเสียหาย แล้วต้องมาแก้ไขมาปรับปรุงปรับเปลี่ยน เกิดงานให้เราอะนะคะมีสร้างงานให้เราละแล้วก็ให้เราทำ แล้วเราถึงจะผ่านพ้นไปได้ก็คือตัวเราเองรวมทั้งตัวเราก็ต้องรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพร่างกายของเรา แล้วอีกทั้ง ดาวพุธดวงนี้เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกับคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะปัญหาต่างๆมันก็อาจจะต้องร่วมกันแก้ไขแก้ปัญหาให้ฝ่าฟันไป เนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งสำหรับคนลัคนาราศีเมถุน ก็สรุปโดยรวมก็คือ ดาวพุธเนี่ยนะคะถ้าโคจรพักองศาเนี่ยมันก็จะส่งผลส่งอิทธิพลให้เราเนี่ยจะต้องมาทบทวนแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวพันกับการนัดหมาย การ present งานอะไรอาจจะไม่ถูกต้องไม่ครอบคลุมก็จะต้องมา ทบทวนให้ดีแก้ไขข้อมูลให้ดีแล้วไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรให้มันดีแล้วถึงจะประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวัง เรื่องของหายระวังเรื่องการเดินทางที่เกิดปัญหาติดขัดเกิดความล่าช้า ระวังการสื่อสารที่ผิดพลาด พูดตรงๆพูดแรงๆไปเสร็จแล้วคนเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญ ดูแลเรื่องการพูดจาดีๆนะคะแล้วมันจะไม่เกิดผลเสียให้เราต้องมาทำกลับใหม่ๆอย่างเงี้ยถ้าเราต้องมาแก้ไขใหม่แล้วถึงจะประสบผลสำเร็จนี่มันก็เหนื่อยนะคะมันเกิดผลสำเร็จแล้วมาถึงจะเหนื่อยเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ต้องระวัง นะคะก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ